สวัสดีครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นต้นยางเล็กๆนี่ไหมครับ ที่ผม เอาเม็ดมาใส่แล้วก็ซ่อม ใส่ครั้งแรกก็หกเม็ดนะครับ เขาก็ฝ่อแล้วก็เขาก็เฉาไปแล้วก็โดนปลวกกินครับ ตอนนี้ผมเอามาใหม่ครับ ผม ลงสิบเม็ดนะครับสิบเม็ดเหลือกี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เจ็ดแปดออกมานี่แปดนะครับ แต่ตอนนี้หญ้าเริ่มรกแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยครับหญ้าเริ่มรกแบบนี้นะครับ เราจะตัดหญ้าอย่างไรไม่ให้เป็นอันตรายต่อต้นเล็กนะครับ ถ้าเราตัดเตียนแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ครับ เขาก็จะ ก้อนหินเล็กขนาดนี้นะครับเขาก็จะกระเด็นไปถูกต้นนี้ก็จะหักได้ครับ เป็นไปได้เลยนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาปรับเจ้าตัวนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาปรับเจ้าตัวนี้ มามาปรับใบนะตัวบังนี่นะครับ ตัวบังนี่นะครับ เราก็หมุนตัวนี้ก่อนครับอ่าตัวนี้มา เราก็ปรับเข้าไปหน่อยครับ ปรับเข้าไปเยอะๆนะครับ เราจะเข้าไปเกือบชิดประมาณเหลือสัก สักสองนิ้วพอครับใบมีดนะครับ ยังไงมาเขาใบมีดเขาก็ไม่ตัดเจ้าตัวนี้แล้วนะครับกำบังเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูครับ โอ้ ถ้าเรา เข้าไปไม่ถึงนี่ เวลาตัดหญ้าแล้ว ก้อนหินกระเด็นใส่ต้น ต้นยางเขาเราจะขาดนะครับ ต้นยางนั้นเราก็คงจะให้ถ้าเขาโตมาเราก็คงจะให้เหลือประมาณหนึ่งต้นเดียวครับ ตอนนี้เพราะว่าเราใส่เยอะเพราะว่า เราดูต้นไหนว่าแข็งแรงแล้วเอาต้นนั้นต้นนั้นครับ เพราะว่าช่วง ปีที่แล้วเพราะว่าผมปลูกน้อยทีนี้โดนสัตว์ป่ากัดกิน เกือบหมดเลยครับ ทีนี้ผมก็มาทดลองใหม่ว่าเอา เม็ดยางใส่เยอะๆทีนี้ถ้าเขากัดยังไงเราก็ต้องเหลือยังไงเขาก็ต้องเหลือบ้างนะครับ ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวสักครู่ผมก็คงจะไล่ซ่อมต่อไปครับ มีอยู่หลายหลุมเหมือนกันครับที่ไม่ไม่ไม่งอกนะครับ เอามาดูตรงนี้ครับ เราก็ปรับเข้าไปนะคุณผู้ชม ปรับเข้าไปปรับเข้าไปเยอะๆครับ ลองลองลองหมุนดูครับอย่างนี้ใช้ได้อยู่ครับ ลองหมุนดูขนาดนี้ได้แล้วครับนี่ขนาดนี้ครับนี่ครับ ประมาณเกือบสามนิ้วครับ ที่ไม่มีเขาห่างนะยังไงเขาไม่ไม่มีเขาก็ไม่ตีหรอกครับแต่ตรงนี้นะมันมาไม่ถึงหรอกครับ เขามาไม่ถึงอยู่แล้วครับเราจะ ขันล็อกเขาครับ ล็อกเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูตอนการตัดนะครับว่าผมตัดอย่างไรนะไม่ให้ต้นยาง เกิดเสียหายนะครับ แต่คิดว่าน่าจะกระเด็นบ้างเล็กน้อยนะครับ คงจะไม่เยอะนะครับ ถ้าเรา ครั้งก่อนๆผมเอาปรับขึ้นมาสูงนะครับโอ้โหต้นยางโดนก้อนหินนะครับ นี่เราตัดเตียนแล้วครับ เอาเรา พอแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ผม ตัดอย่างไรนะครับ มาดูเทคนิคการตัดครับเดี๋ยวผมเอากล้องไปไกลๆก่อนครับ เพราะว่า เดี๋ยวปรับกล้องให้สูงๆหน่อยเนาะเอออย่างนี้ครับ อ่าปรับอ่าอย่างนี้นะเห็นไหมเออท่านจะเห็นแล้ว เอาละครับ คิดว่าก้อนหินมันคงไม่กระเด็นใส่มือถือเรานะ <laughs> ไม่ไม่ขึ้นมาแล้วครับเพราะว่าโดนกำบังนั้นบังไว้ครับเอามาเริ่มกันเลยครับ แล้วก็ใช้กำบังนะครับกำบัง ไหลเหมือนผลที่ผมไหลนะครับเนี่ยใช้กำบัง เราก็นี่ไม่นี่ครับ เขาแทบไม่ช้ำเลยครับผู้ชมถ้าเขาช้ำเขาจะยางเขาจะออกนะครับ เราก็เอาใบใบนั้น ที่กำบังนั้นไหลมาตรงนี้นะครับยังไงยังไง เอ่อต้นยางเล็กเขาก็ไม่ช้ำนะครับถ้าปกติช้ำนะเขาจะมียางน้ำยางไหลนะครับไม่นี่ไม่มีเลยนะครับผู้ชมทำแบบนี้ครับยังไงก็ไม่พลาดนะครับผู้ชม แต่ถ้าตอนนี้ถอนตัวนี้ถอนไหม ตอนนี้อย่าเพิ่งถอนนะครับเพราะว่าหญ้านั้นมันจะคุม คุมความชื้นอยู่นะครับ นอกจากเสียว่าเราเอาหญ้าเอาใบหญ้าใบแห้งมาใส่เราถึงถึงจะถอนถอนต้นหญ้านี้ออกนะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ ทุกต้นต้องเก็บไว้ก่อนแบบนี้ครับเพราะว่า เดี๋ยวเราถ้าได้เราถ้าไม่มีหญ้าก็ให้คุมไว้ก่อนนะครับ ครับต้องต้องดูแลแบบนี้ครับผู้ชมแต่หญ้าพวกนี้มันขึ้นไม่สูงอยู่แล้วครับพวกนี้น่าจะจะจะสู้พวก ต้นยางพาราไม่ได้เขาจะสูงขึ้นนะครับ แต่ช่วงดูแลเนี่ยยังไงเราก็ต้องหาน้ำมาลดเขาบ้างนะครับอย่างน้อยๆก็สามวันก็ประมาณสัก อ่า สามวันก็กินประมาณ สักห้าร้อยซีซีก็พอนะครับ ได้แค่นั้นนะครับ ถ้ากินหนึ่งลิตรไม่ไหวเพราะว่ามันมีอยู่หลายต้นครับ อย่างสิบไร่นี่ก็ประมาณหลายต้นอยู่นะครับ <laughs> ไปเกือบพันต้นนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับ เดี๋ยวผมคงจะทำงานต่อครับ คงจะล่ำลาคุณผู้ชมที่รักทุกท่านไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ